ผมนายวิวัฒน์ เตชาดิศัยจากร้านไอทีแคร์คอมพิวเตอร์และกล้องวงจรปิด ร้านตั้งอยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ WizColor กล้องวงจรปิดที่ให้ภาพสีสว่างสดใสตลอด 24 ชั่วโมง จากบริษัท Dahua ประเทศไทย กล้องวงจรปิด WizColor มาพร้อมกับรูรับแสงและชิปรับภาพขนาดใหญ่ พร้อมเทคโนโลยี AI-ISP ทำให้คุณหมดปัญหา ดูภาพไม่รู้เรื่องในตอนกลางคืน สามารถแยกแยะได้ว่าบุคคลหรือวัตถุใด ๆ ที่เดินผ่านกล้อง หรือเป็นรถยนต์ที่ผ่านกล้อง ก็จะสามารถระบุสีได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Smart Shutter ที่จะทำให้ลดการเบลอหรือการสั่นไหวของภาพในตอนกลางคืน จะสามารถที่จะหยุดภาพและทำให้เห็นภาพหมายเลขทะเบียนได้อย่างชัดเจน ลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการติดตั้งกล้องวงจรปิด WizColor จากร้าน IT Care ทุกคนต่างยอมรับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีรายละเอียดที่คมชัด สว่างสดใส สามารถที่จะลดปัญหาภาพมืดที่ดูไม่รู้เรื่องเมื่อเปรียบเทียบกับกล้องวงจรปิดทั่วๆไป ติดตั้งกล้องวงจรปิดข้างใน นึกถึงกล้องวงจรปิด WizColor จาก Dahua ผมแชมป์ช่างกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของประเทศไทย เชื่อผมแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง สนใจติดต่อใช้บริการร้านไอทีแคร์คอมพิวเตอร์และกล้องวงจรปิด ร้านตั้งอยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี โทรติดต่อ 0863684878 Line ID 0863684878 กล้องวงจรปิด WizColor ภาพสีสว่างสดใสไม่แพ้กลางวัน ผมกล้ารับรอง